ก็ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นที่ MOSFET นะครับเสียนะครับรายละเอียดการซ่อมอยู่ใน YouTube นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะ chipboard มันไม่ค่อยดีนะครับ น่าจะช็อตลงมาตัว chipboard ที่ฝังมาจากโรงงานนะครับ แต่ เบื้องต้น ตอนนี้คือแก้ไขไฟนิ่งหมดทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู ช่องที่1นะครับ ถูกต้องนะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ย 4.7 นะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ 4.7 เหมือนกัน นะครับ 4.7 ทุกช่องนะครับ มาดูเรื่องของการชาร์จนะครับ การชาร์จช่องที่4นะครับ โอแบตผมมีไฟนะครับ มาดูก่อนเลย แบตผมมีไฟ ช่องที่4มีไฟนะครับ ช่องที่4ผม 4.16 นะครับเนี่ยช่องที่3 4.13 นะครับ ก่อนนี้ 4.10 เลยนะครับเอามาดู ซัมซุงตัวนี้มีไฟไหม นี่ไม่มีไฟนะครับ 3.63 นะครับ ก็ใส่เข้าไปก็ 432 นี่ก็น่าจะเต็มก่อนนะครับ นะครับ 432 ก็น่าจะเต็มก่อน นี่ไงเต็มนะครับ 4 นะครับ นะครับ 2 ก็เต็มนะครับ 4.10 นะครับ นี่ 4.16 นะครับ ก็เหลือ 3 นะ 3 ก็น่าจะเต็มนะครับ 4.20 นะ คิดว่านิดเดียวก็จะเต็มนะครับ จริงๆมันมีไฟแล้วนะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวนี้ที่ 3.75 เนี่ยอาจจะใช้เวลา สักพักนะพักใหญ่เลยแล้วไม่สักพักนะครับ เดี๋ยวรอดูตัว ช่องที่ 3 นะครับ พอ 90% นะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วครับ แต่ตัวนี้ เบื้องต้น MOSFET มันเสียนะครับ ก็มันช็อตลงที่ตัว ชิปที่ฝังมาจากโรงงานนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์นะเท่าที่ผมดูเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ สมมติว่ามันตัดเต็มอย่างนี้ลูกค้าก็ชาร์จทิ้งไว้เลยก็ได้ครับบางทีการแสดงผลกับการชาร์จมันไม่สัมพันธ์กัน เนื่องจากตัว chipboard ที่ฝังมาจากโรงงาน มันเสื่อมนะมันเหมือนมันโดน spark จาก MOSFET ที่เสียไป 2 ตัวนะรายละเอียดการซ่อมอยู่ใน YouTube นะครับ โอเคครับผม